หล่อมากครับ สวัสดีครับ เมายังเมายัง เมาแล้วเหรอ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
อยู่คนเดียวนานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย
อ่าขอเสียงกรี๊ดคนหน้าตาดีหน่อยเร็วมาก เยี่ยมมากมีรสนิยมนะฮะเนี่ย
จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป ก็คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแค่อยากให้รับรู้ไว้
พร้อมกันมา
อยากบอกว่า ล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ เธอบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
รักจริงๆนะถึงแม้ฝนตกก็ไม่ไปไหนรักมากอ่ะ รอบสุดท้ายแล้วมาพร้อมกันครับ เชิญ
มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรก็อยากให้รับรู้ไว้ No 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 อยากบอก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ อยากบอกว่า รักรักเธอ แม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
สวัสดีเป็นทางการครับ Joonior ครับผม กลุ่มเด็กนักเรียนที่อยู่ตรงหน้านี้ ทำไมไม่กลับบ้าน อะไรนะอะไรนะ อุ้ยน่ารักเหมือนกันน่ะ อยากอยากอยากเจอความน่ารักกว่านี้มาใกล้ๆเร็วเดี๋ยวให้หอมแก้ม อาตายแล้วแซวคนเมานี่กรีดการ์ดกันใหญ่หมดไปกี่ tower แล้วนั่นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆกันได้นะ เราให้เวลาเซลฟี่กันน่ารักกลุ่มอิ่ม อ่า อยากถ่ายรูปกันมาข้างหน้าครับแล้วก็หยิบแบงค์ยี่สิบขึ้นมาจ่ายด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเราจะไปสนุกกับอีกเพลงหนึ่งนะครับผมเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผมกับเพลงอย่างน้อยครับ สำหรับวัยรุ่นอย่างเราใช่ไหมใครยังเป็นวัยรุ่นขอเสียงหน่อย
คือใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร เพราะกันอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไหม ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ใครรู้ตัวว่าโสด อยากรู้อยากมีแฟนขอเสียงดังๆหน่อย
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ยัง ได้ รักคือการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
พร้อมกันนะ
โว้ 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 อาจจะต้องผิดหวังอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ มาสกินมา
เยี่ยมมาก รู้ตัวไหมครับว่าคนที่กรีดแล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้าพร้อมกับลุกเต้นกับ Tower เบียร์ <laughs> เบียร์ Tower เป็น ทุกคนที่น่ารักมากรวมถึงทุกคนที่ฟังเพลงอยู่ในงานนี้ด้วยครับผมกับงานกินปู เช็คเช็คเช็คว่าจำได้หรือเปล่างานกินปู ครั้งที่ สิบ อ่ามีสติดี โอเค ดีใจมากครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียว อุ้ยคนคนที่อยู่ข้างหลังเขาบอกว่าถ้ากรีดไม่ดังอ่ะเขาไม่ออก เอาไม่เอาไม่ออกเอาตุ้มตามไม่ต้องออกนะอยู่ข้างหลังไป
เดี๋ยวอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ย
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะฮะ อาจจะน่ารักบาดใจสาวๆข้างหน้านิดนึง
อุ้ยตายแล้วพูดอย่างนี้ตุ้มตามมาหอมแก้มสามที
ไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
ครับผม เออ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 อ่ะอยู่ไหนเนี่ยมีแต่เสียงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเนี่ยจะส่งเวทีนี้ให้กับตุ้มตามนะครับขอเสียงเกตุ้มตามหน่อยครับ
ขึ้นมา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 ที่รักขึ้นมา
ทำไมเพลงนี้ inner ดีจัง
เพลงมันเพราะ
ใช่ไหม อุ้ยทำไมมีไฟไฟอ่ะ เฮ้ยของผมอ่ะ ไม่ต้องเลยไม่เอาไม่รักแล้ว
ไฟไฟ Joonior อยู่ในใจเรานะ
ในเพลงเมื่อกี้อะไรทำไม inner ดีขนาดนี้ตั้งแต่คบกันมาสี่ปีเพลงนี้ดีสุดเลย
โอ้โหไอ้บ้า เขาก็ตั้งใจร้องทุกเพลงก็แหละ
อ๋อเหรอไม่มีไม่ไม่มีประเด็นอะไรใช่ไหม
เออ ไม่มีเลย
ถือว่าเราอินกับเพลง อ๋อพูดดีพูดดี เขาก็รู้กัน นี่ก่อนคุณตุ้มตามเรานัดกันมานี่ คุณเป็นคนนัดว่า
พูดไปก่อนพูดไปก่อนผมแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
เออเรื่องเรื่องแต่งตัวนะฮะ เรารู้สึกว่าเสื้อตุ้มตามมันสลับกับเรายังไง
เออเสื้อเราไปสลับกันตอนไหนวะ
มันฟิต มันมันฟิตนมเนี่ยหัวนมจ่องแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นนม <laughs> ไม่เอา วันนี้ไม่มีใครกินนมวันนี้เขากินเบียร์กัน
อ๋อ
เออ เห็นไหม นะฮะใครกินเบียร์ขอเสียงหน่อยละ นี่ จริงๆเขาไม่มีเวลามาส่งเสียงให้เราหรอกเขายกอยู่
เขาไม่เมานะเขาไม่เมาแต่พรุ่งนี้เสียงหาย
นะฮะ <laughs> นะฮะ เพลงที่ Joonior จะนำมาเสนอในบทเพลงต่อไปนะครับ
จะร้องคู่กันครับวันนี้
ครับผมขอบคุณมากสำหรับการ
บอกว่าตุ้มตามนอกใจผมมาหลายมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ไม่เกี่ยวหรอกอยากร้องเพลงนี้มากของพี่เอ็มอธิพล
<laughs> อ่าจริงๆนี่
ไปฟังกันฮะ
เราถึงธีมการแต่งตัวก่อนวันนี้นะฮะ
เออ
วันนี้เราอยากให้ทุกคนสดใสนะฮะผมก็เลย
ครับ ถึงว่าเราแต่งตัวแบบนัดกันมาฝนตกฟ้าผ่า
โอ้โห จริงๆ
ดีนะไม่ท่วม
อ่าจริงๆผมไม่ได้นัดเลยฮะผมก็ผมก็ตั้งใจว่าอยากแต่งตัวแบบนี้อยู่ดี
ครับ อ่า
อีกคนหนึ่งเขาก็แต่งแบบนี้ฮะ นี่ ให้ ให้คนอื่นเขาพูดเราไม่ต้องพูดเอง ของแบบนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ฮะ ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
จะบ้าเหรอไม่ได้เป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกันก็พอแล้ว กูว่าแล้วทำไมฝนตกไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> ฟ้าผ่า เฮ้ยอันนี้เราขอถอด
เออ
suspender ได้ไหม
โอ้โหจะมา
เพลงนี้มันแบบร็อกนิดนึง
จะมาร็อกจะมาร็อก
เออ
งั้นถอดด้วยแล้วกัน
พอใส่ปุ๊บรู้สึกเป็นอนุบาลหมีน้อยไงไม่รู้
โอ้โหเอออ่ะบทเพลงต่อไปสำหรับชาวร็อกทุกคนครับผมเพลงนี้ขออนุญาตดึงลงนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันอึดอัดนะฮะ
เออ โอ้ยพ่อคุณตายแล้วทำไมเป็นดึงหันหลังสิหันหลัง ไม่อยากจะอวดนะเออกางเกงมันหลวมเนี่ยกางเกงมันหลวมดูดิ
ธรรมดาแหละคนเล็กๆก็หลวมธรรมดาแหละ
เขาบอกว่าเล็กสั้นขยันซอยเคยได้ยินเปล่า หมายถึงว่าเวลามีดสั้นๆเคยเห็นไหม
อ่า
มีดสั้นหั่นเนื้อขยันซอย
ไม่ต้องไม่ต้องแก้ตัวเขาเข้าใจว่ามึงหื่นไปแล้ว
ประมาณนั้น <laughs> เฮ้ย
โอเค
ไปฟัง
ครับ บทเพลงต่อไปนี้มอบให้กับทุกคนนะฮะกับเพลงชื่อว่าอย่าร้อนตัวครับ เพลงนี้นำเสนอโดย Joonior นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนเริ่มนะฮะ
ได้ครับ
ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียกับคำที่ฉันเอ่ยถามว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็แค่อยากรู้มันผิดใช่ไหมหรือไม่ควร ยุ่งเรื่องของเธอ
เดินไปเดินมามาเลยมา
เขานั้นคือคนรักแต่เรายังไม่เลิกกันใจฉันก็ยังคงหึงเธอ ก็แค่บอกไว้ และท่าทีของเธอก็ยิ่งทำให้ต้องสงสัย ไป ไม่ได้ทำผิดเธอบอกตัวเองทุกอย่างแสดงอาการให้เข้าใจ อย่าร้อนตัวทำไมได้ทำแต่เธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายทำไม ลมที่เธอรมร้ายใส่ฉัน หรือทำอะไรออกไปแทนใจ ของเธอ จะร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังมีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้
เชิญเลยครับตรงกลาง
เพื่อนก็แค่บอกกันแค่นั้นฉันก็เข้าใจจะได้ไม่กังวล อย่างนี้
เยี่ยมมาก
ยิ่งเธอปิด ไว้ ไม่บอกกันสักทีก็ยิ่งกลัว ยิ่งต้องระวัง ไม่ได้ทำผิดเธอบอกตัวเองทุกอย่างแสดงอาการให้เข้าใจ อยากรัก เสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉัน เรื่องทำอะไรออกไป จากใจ ของเธอ จะร้อนตัวไม่เพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้ เสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉัน ทำอะไรออกไปแทนใจ ของเธอ ร้อนตัวไม่เพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้
ที่กรี๊ดนี่ร้อนตัวหรือเปล่า ไม่
โอ้ย
เมาที่กรี๊ดนี่เมาไม่ได้ร้อนตัว
หมดหมดไปเป็น power ขนาดนี้หน้าร้อนไปหมดแล้วล่ะดูทรงแล้ว
อ๋อ
นะฮะ ฮะ
เป็นไง featuring กันวันนี้
featuring วันนี้ จากที่ไม่ได้ featuring กันนานนะฮะ
เออเอา featuring ดีๆนะ
มา featuring มา
ให้ความหมายคำว่า featuring ดีๆ
มา featuring กันคราวนี้รู้สึกเหนียวแน่นตึ๊บขึ้นมา
อู้
สำหรับความสัมพันธ์ที่ดีของเรา
พูดอะไรล่อแหลมตลอดเวลาเนาะ
โอ้ เออ ไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอา
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ครับผม ไหนขอจับมือหน่อยนี่ไงล่ะขอจับมือเลยเห็นไหมล่ะ
อุ้ยตัดแล้ว
เอาเพลงเร็วๆ
เอาเพลงเร็วๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอาเพลงเร็วๆเต้นไหมครับ
อ่า
เต้นนะ ได้เลย
ได้เลย วันนี้เราเอาเพลงเร็วมาให้เขาไหม
เอาเพลงเร็วไหมเขาครับ
ขอเพลงเร็วให้พี่เขาแผ่นหนึ่งไปเปิดฟังที่บ้านหน่อยได้ไหม
โอ้ยไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เราเตรียมเพลงเร็วไหมเขาเต้นกัน
อ๋ออยากฟังตรงนี้
เอออีนี่อาจจะขายของทีเดียวเลยเอา
<laughs> ใครจะไปรู้ล่ะ
เออ
เห็นพี่เขาดูใจร้อนนะพี่นะ
ชอบชอบยิงมาสามสิบมุกเพิ่งผ่านมุกนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราเป็นคนตลกนะอย่า
เออ อะไรซิทคอมเลยนะมือปะ
มือเปล่ากุ๊กกุ๊กกู
ที่มันมาแทนยินเด่นน่ะ
ใช่
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ใครใครพูดกับใครพูดกับใครพูดกับ
เดี๋ยวพูด
ขอไลน์ขอไลน์หน่อย
ครับผม
ขอไลน์ไปของาน
โอ้โหไอ้บ้า
<laughs> ของาน
เออ ยังไงสองก็รักกองนะ
เออ ไม่ต้องมาหวานไม่ต้องมาหวานหรอกมีงานทำแล้ว
เออ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก หัวหน้าครอบครัวมีหน้าที่ทำงานดูแลอยู่แล้ว
เออ
หมายถึง
เดี๋ยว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 คุณตูตาเขาผม
ดูแลครอบครัวผมไง
อ๋อ
คุณจะรู้สึกอะไร
แต่คุณมองส่งสายตาให้ผมรู้สึกว่ามันมันมีประกายในตาคุณ
เวลาผมมองหน้าคุณผมต้องพยายามมองหาลูกตาคุณนิดนึงเพราะตาคุณมันเล็กมาก
จะบ้าเหรอดูนี่ผมทำตาสองชั้นได้
โอ้โห คุณนี่สุดยอดจริงๆเลย
แน่นอน
ครับผมหมออะไรทำมาให้เนี่ย
อย่าบอกเลย <laughs> จะบ้าเหรอ
<laughs> เออ
เออ พร้อมเต้นกันหรือยังครับ
ครับผม
เขาบอกว่าพร้อมตั้งแต่เพลงแรก
จริงๆเราควรจะ
ไม่มีเพลงเต้นสักเพลงหนึ่ง
เออก็อย่างนี้แหละเราก็ทำความรู้จักกันไปก่อนนะฮะจริงๆแล้วถ้ามีเวลาผมอยากอยู่ทุกคนตลอดทั้งวันทั้งคืน
เออ ครับ อ่ะพูดแล้วนะ
ครับผมเฮ้ยกลับด้วยดิไอ้บ้า
อ่ะพูดแล้วนะ <laughs> อ่ะถ้าพร้อมเต้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเต้นด้วยกันกับเพลงนี้เลย
อ่า อ่า ครับ
ขอใจเธอแลกเทอร์โบ
เบอร์โทรไอ้บ้า
ใครเต้นแรงเต้นเยอะเดี๋ยวลงไปเต้นด้วย
โอ้ยตัวสั้นๆแต่เอวดีมากเลยเพื่อนผม
เขามีท่า signature เขานะไม่ใช่ท่านี้ข้างบนข้างบนข้างบน
เราเป็นข้างล่าง
ไป
เมื่อเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
เอาแรงๆเข้ามา
จะรินมากไปก็
จริตมากไปก็ดูไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกจำเป็นอ้อมค้อมจำเป็นว่าดูใช่ไหม
ไหนใครบอกจะเต้นอยู่ไหนเนี่ย
เออเธอก็ทางเราเอ๋ยอยากบอกจังเลยวิ่งบ้านให้รีบโทรหา
มาข้างหน้าเลย
อาพบกันมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้
จะได้ยินเสียงใจบอกว่ายังไงข้างล่างยังไงข้างล่างยังไง
ไม่ร้องเลยเหรอ
หัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจ
เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
อ่าแรก
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
ข้างบนข้างบนข้างบน ใจคงขัดผิวลงไปข้างล่างไหมตุ้มตาม
ได้เหรอได้เหรอได้ดิทำไมอ่ะ
ดี
เมื่อไร
เต้นพร้อมกันดังๆนะมาเต้นมา
เบอร์โทรอาจจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ เจ้าดีเจ้าดี แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
พร้อมกันนะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
อันนี้คนละที่ของป่าก่อน
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ต
ตายแล้วตายแล้วคือมันแท้เหรอ นี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สุดยอดมากเลย
สุดยอดไอ้เต้นแรงเต้นเต้นมา
เฮ้เฮ้ ส่งเสียงดังๆมาพบกันเลย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ มาเลยฮะมาแจกเลยฮะ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าพร้อมกันมา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ขอเรียกเพื่อนมาเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เอาแล้วครับผมสุดยอดมาก ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
โอ้มีลำวงมีลำวงเอ้า
โอ้ เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
ลมพัดตึง พัดตึง เดี๋ยวได้เลยผมชอบ
เดี๋ยว คนละเพลงกัน
ผมชอบเพลงนี้มาก
อ๋อ
เวลามีเพลงนี้ขึ้นมาทีไรจะมีการตีลังกาเกิดขึ้นบนหน้าเวที
โอ้โห จริงๆแล้วก็มันเป็นเพลงที่ดีนะครับผมก็ได้เห็นทุกคนแสดงแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา
ครับ ครับสนุกไหมครับ นี่เต้นกันหายเมาเลย
เออ เอาต่อไหมฮะต่อไหมฮะ เออเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านผม
เออตายแล้วเอาบอกเลขที่บ้านไปเลยไป
บ้านเลขที่ เออเขาจะรู้ได้ไงว่าจะให้ส่งให้เขาพูดเนี่ย
ไอ้บ้า
เออ นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้มีความสุขสนุกสนานนะฮะ
เป็นไง ครับ ตอนแรกนึกว่าเอาพูดจริงๆตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะได้เล่นคอนเสิร์ตอ่ะเพราะว่าฝนตก
ครับผมฝนตกโอ้โหใจคอไม่ดีนั่งนั่ง อธิษฐานในรถเลยนะ
ไม่จริงอ่ะเห็นคุยโทรศัพท์อยู่
เอาไอ้บ้า มาด้วยกันแท้
<laughs> จริงๆคือตั้งใจว่าจะมาร้องเพลง
ๆอ่า
บอกว่ามางานกับตูมตามเนี่ย
ครับผม
พอพูดเราก็เลยเตรียมเสื้อผ้ามาพร้อมกันทีนี้บอกว่าฝนตก
ใช่แล้วอ่า ครับผม
ตายแล้ว
โอ้ใจคอไม่ดี
นานๆทีจะมีงานด้วยกัน
<laughs> นั่น
เออ
ผมเนี่ยนานๆทีจะได้เจอคุณ
เออ
คุณก็นานๆทีจะมีงานใช่ไหม
เฮ้ยเออใช่ผมจะพูดเนี่ยคุณจะมาแย่งผมทำไมมันจะได้ดูแบบจะดูเอ็นดูน่าเอ็นดูอะไรอย่างงี้เออ
ลืมมันไปก่อนขอคุณ Joonior พูดอีกทีหนึ่ง
เออนานๆทีผมจะได้เจอตูมตามนะผมไม่ค่อยมีงาน
ครับ โอ
โอ้ยตายแล้ว
้ยน่าสงสารจังเลย
พิธีกรเขารอข้างหลังนู้น
โอ้ยมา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 แล
โอ้โหต้องบอกว่า มันไหมคะมันไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโทษนะครับ
้ว
อิจฉาอิจฉาห้ามอิจฉานะ
เนียนเนียนเนียนไปโอบเขาเนียน
ผู้ชายเขาก็ต้องดูแลผู้หญิงอย่างนี้แหละ
อะไร
ให้บ้าเป็นผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงดิ
เอ้
โอ้โหอะไรเล่า
ย
เป็นยังไงคะเมื่อกี้นี้เห็นท่าเต้นนี่รู้สึกว่าจะเอวเคล็ดกันไหมคะ
ต้องถามตูมตามครับตูมตามใช้เอวเยอะมากครับ
ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะ
คือก็ไม่ค่อยคุ้นเคยครับ
เฮ้ยตายแล้วส่งสายตาหวานไปอีก
แต่ว่า แต่ว่าเพื่อน
ลำลำ
ผมว่าไม่เคล็ดครับยังไม่เคล็ดครับตอบให้ตรงคำถามดีกว่า
อ่ะยัง โอ้โห
เออ
ครับผม
นะคะต้องบอกว่ามันมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งตูมตามและ
ครับ
Joonior เดอะสตาร์
ใครกรี๊ดขอให้รวยขอให้หล่อขอให้สวยขอให้มีแฟนรวยๆเอ้า
ว้าว เฮ้ย
ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอ้าเออ
อ่า
โอ้โหนะคะแฟนคลับแรงดีไม่มีตกจริงๆ
เออนั่นแหละ ใช่แล้วครับ
นะคะ
คนนี้กรี๊ดดังสุดนะฮะแสดงว่าไม่เคยถูกหวยเลยใช่ไหม <laughs> ดูท่าทางโดนหวยกินตลอด
ไอ้บ้าถ้าเขาถูกหวยเขาไม่มานั่งดูแกตรงนี้หรอก
<laughs> จะบ้าเหรอ
โอ้โหเขาบอกว่ารักกันจริงวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้งสองท่านมากๆที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับงานกินปูดูทะเลกรุงเทพค่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
และหวังว่าจะได้พบกับทั้งสองท่านอีกนะคะคราวหน้ามาอีกนะคะ
ยินดีมากครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับผมขั
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ
อบคุณครับ
สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ
เด็
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะไปแล้วผมผมอุตส่าห์เตรียมโทรศัพท์ตูมตามมาถ่ายรูปแบบเซลฟี่อ่ะ
ผม โอ้โห
ว้า
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
ว อ่ะตอนนี้
สุดยอดมากเลย
เชิญเลยนะคะต้องบอกว่าทุกคนบอกว่ารอโอกาสนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วรีบเข้ามาเลยค่ะนะคะ
เอาข้างหลังมาไหวไหมฮะยังเดินไหวอยู่เปล่า
เอาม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 า ขอแฟนคลับมาให้ครบนะคะป้ายไฟมาให้เต็มนะคะหนึ่ง
โอเคนะโอเค
หนึ่ง
สองสาม ชี
Could you guys help me pick a filter?
ส
I don't know if I should go with X X Pro or Valencia.
หนึ่
I want to look tan.
งสอง สาม
What should my caption be? I want it to be clever.
จะบอกว่าเต็มไปหมดเลยครับ
เดี๋ยว ครับ โอ้ยคนเหรอครับ
เก้าอี้ฮะ
จะบ้าเหรอ
ไม่ไกลขนาดนั้นเซลฟี่แค่ข้างนอกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ตกใจเลย
เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยไปครอบออกนะ
ได้ครับได้ครับพี่เขาบอกให้ผมลงฝั่งนู้นครับ
อ๋อ ฝั่งนี้อาจจะลื่น
เอาละค่ะโอ้โหนะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้ย
อืม
เออเดี๋ยวอ่ะฮาจิมา
พูดตรงๆพูดตรงๆว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้นะฮะ ขอบคุณมากๆสำหรับแรงเชียร์แรงใจและก็แรงเงินนะฮะ
อุ้ยเท่าไหร่เนี่ยประมาณพันหนึ่งไปซื้อปูตรงนู้นดีกว่าตุ้มตา
หิวเนี่ยหิวป่ะ
หิว
จัดไปเลย
ได้ครับผมแหมเขาไม่เล่นไอจี
บอกให้ตุ้ม บอกให้ตุ้มตามกลับมาเล่นเอจีเนาะอยากให้กลับมาเล่นไหม
เออ
เออ กลับมาเถอะเพื่อนคิดถึง
ไอจีผมไม่เล่นหรอกครับเพราะว่าไอจีมันเห็นแค่หน้า
แต่
แต่เรา
เอาให้คมนะปูมาขนาดนี้แล้ว เอาให้คมนะอ้าว
แต่ I miss you ตลอดเวลาเนี่ย รู้ไหมว่าเวลาที่ miss you I ก็จะมาหา you และเจอหน้ากันตลอดไป
โอ้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไหวไหมคะพอได้ไหมคะ
คือเสี่ยวแท้เนาะคือเสี่ยวมากเลย
ก็คุณปูมาซะขนาดนี้ผมจะต้องไปยังไงล่ะเนี่ย
คุณปูเองไม่ใช่ผม
เออนี่แหละปูกันแบบนี้แหละมันเข้ากับงานกินปู
คุณไม่
วู
เออ เห็นไหมเย
เป็น capture ที่ยาวมากๆแต่จัดเต็มจริงๆค่ะขอเสียงกรี๊ดให้สองหนุ่มอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
้ ครับครับผม ไปแล้วครับโอ้
ขอบคุณนะคะ
ย คือเขาอยากให้เราลงนานแล้วนะดูทรงแล้ว
โอ้โหแต่ก็ต้องบอกว่ามันจริงๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตในวันนี้นะคะแล้วก็แฟนคลับที่อยู่กันจนถึงนะคะคอนเสิร์ต